ม <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เคล่าขาสวัสดีค่ะสิลูก
เอาไปแช่สวยก่อนโอ้
สวัสดีค่ะสวยๆ
อ่า
ค่ะ
เอออันนี้อย่าเพิ่งเก็บ อันนี้อย่าเพิ่งเก็บ
มื้อนี้อั่น
อืม โอ้ดูผักหนอกงาม
สิพาพี่น้องมาเบิ่งยายลังเลาเก็บผักหลังบ้านค่ะ ไปเฮ็ดเอ่อสุกี้ยากิโอ้โห เละเลยค่ะ เละเลย ไม่ไม่ไม่เก็บค่ะอันนี้ไม่เก็บค่ะโอเคเออ
อันอันนี้ไม่เก็บอันนี้ไม่เก็บไปเก็บผักตำลึง ไปเก็บตำลึง
โอ้เพิ่นสิซอยยายเก็บผัก
อืม
อันนี้ผักหนอกค่ะผักหนอกของยาย
ไปเฮ็ดซุกี้เออ ผักหนอก ท่วมขึ้นท่วมงามตึ
กำลังงามค่ะ
อุ้ยเคลาม
ปลูกไว้กินที่แรกก็กระถางหนึ่งสองกระถางก็เลยบอกโอ้มักกินแล้วก็ขยายละยาย
บึก
เออ อันนี้ก็ผักแพรวค่ะพี่น้อง
อะไร แก้วตกงาม
ผักแพรวอากาศมันได้ มันบ่หนาวหลายมันก็ โป่งก็งาม อันนั้นใบยี่หร่ากะเพราควาย
อันนี้กะเพราควาย อืมอืม
ค่ะ อันนี้ก็ ผักกาดหินกำลังสิเป็นดอก เป็นดอกขึ้นมาแล้วก็เก็บนั่น
มาเบิ่งสตรอเบอรี่บ่ได้ปลูกเลยนี่
ในตากในมัน จ้า อันนี้ก็
ขึ้นอยู่ตลอด
<laughs> สตรอเบอรี่อยู่กระถางนี่มาหลายปีแล้วค่ะ
ขึ้นอยู่ตลอด
มันก็เที่ยวงอกขึ้นมาขึ้นมาให้เด็กน้อยมาเก็บเล่นนะคะ
บ่ได้ปลูก เก็บเล่นเก็บ
จ้า เอายายมื้อนี้
อืม
สิเฮ็ดหยังแหน่สวัสดีพี่น้องเพิ่นกันแหน่
มื้อนี้สิ อ่า สวัสดีจ้า
ค่ะ
สิเฮ็ดสุกี้
จ้า ยายลัง
มีผักบุ้งแล้วเลยสิมาเก็บผักตำนินเติม
จ้า
อืม
สวัสดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะคะอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองของเฮาค่ะ
ไปแด่แล้ว เก็บไปแด่แล้ว
มื้อนี้ก็เลยว่าสิเฮ็ดสุกี้กินยายเลาก็เลยสิมาเก็บผัก
เบิ่งอัน
โซผักหลังบ้านให้เบิ่งพร้อม
เออ มาเบิ่งผักตำนินยอดนี่ดูล่ะ
<laughs> อันนี้เราเก็บแล้วนี่วังหนึ่งนี่
อืม เบิ่งผักตำนินยอดนี่
มัน เด็ดเออ
<coughs> ยอดทอนเกือบนิ้วก้อย
จ้า อันนี้
งามไหลลวกลวกขึ้นมาพุ่น
จ้า อันนี้ผักตำนิน แล้วก็มีบักถั่ว
เตรียมน้ำบักทั่ว
บักถั่วเฮ็ดค้างไว้นำกันล่ะค่ะ ให้มันเลื้อยขึ้นนำกัน มีบักถั่ว อันนี้บักถั่วเมกานั่นล่ะค่ะ มันบ่ค่อยยาวดอก คือบักถั่วเสี้ยนบ้านเราแหละ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่กว่า จ้า แล้วก็มีบักถั่วฝักยาวค่ะ
เด็ดไปกินแล้ว
บักถั่วฝักยาว
อันนี้ยังบ่ทันใหญ่
กำลังสิใหญ่ค่ะ มีบักกะทกโลก เด็กน้อยเที่ยวมาเก็บไปเล่นอยู่เรื่อยค่ะ บ่ทันได้แก่บ่ทันได้ใหญ่ให้กินหรอกค่ะ จ้า ผักตำนินก็เลือ
ท่วมแตกลวกลวกมาพุ่น
เลือปนกันไปนี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ใบผักตำนิน ดอกผักตำนินนะคะ
แตกมาทั้งนี้
โอ้โห เคล่าช่วยยายเก็บผักเหรอคะ เซดี้ช่วยยายเก็บผักสิคะ
<laughs> อ่า
ค่ะสิ
จ้า
อันนี้ก็คือหลังบ้านที่เราอยู่น่ะค่ะ
จ้า
บ้านเช่าค่ะ ก็อยู่มาหลายปีแล้วล่ะค่ะ ค่าเช่าก็บ่แพงปานใด ถือว่าถูกเลยล่ะค่ะ โชคดีอยู่
ปีบักพริกนี่
เพิ่นบ่ขึ้น
บ่บักพริกนี่
เพิ่นบ่ขึ้นราคาหลาย เจ้าของบ้านเพิ่นก็ใจดีค่ะ อันนี้ก็ต้นบักพริก อ่า พันธุ์อิหยังบุค่ะ
พันม่วง
พันธุ์ม่วง พันธุ์หยัง แต่ว่าเผ็ดแรงเด้อค่ะเด้อเนี่ย พันธุ์เนี่ย เผ
สามหน่วย็สี่หน่วยนี่แสบท้องเจ้าเจ้า
ด เผ็ดเผ็ดอีหลี เผ็ดคักเผ็ดแน่ ยายเลาก็ปลูกไว้ทุกปีล่ะค่ะ ไว้กิน ค่ะ บักเล่นก็มี บักเล่นก็
มากินไข่ผักเล่น
ฮ้วยแล้ว ลาง ลางต้น ลางต้นก็แตกยอดแตกดอกออกมาใหม่
อันนี้อย่าไปดึงอย่าไปดึง
อันนี้ก็
อันนี้พอแล้วไหมมันไม่ไม่ได้กินวันนี้ไม่ได้กิน
กำลังสิใหญ่สิแก่
ไม่เก็บวันหลัง
หัวขิงข่าเราก็ปลูกใส่กระถางไว้นำอะค่ะ ไว้กิน อันนี้ก็ต้นบักเขือคืนว่าซั้นค่ะ
คุณนะ
อันนี้คือ
<laughs> มังงวยนะคุณ
คืนแรงแล้วค่ะ เพราะว่า
<laughs> ทั้งทั้งคืนทั้งหยาบ
เทิงหยาบ ยำก็บ่ได้เลยล่ะค่ะกะ
ทั้งคืนทั้งหยาบ
กลายพันธุ์ค่ะ
อืม
โอ้ งามอยู่เดะนี่
อืมโอเค
เป็นพวงน้อยน้อยเอาจับไว้เด้อยาย
เป็นพ่วงดี อืมโอ้ยเก็บผักให้ยาย
โอ้โห หลานก็จะช่วยยายเก็บผัก
เออ
โอ๊ย กินอะไรอะไรวะหม่ามี้
<laughs>
โอ้ บัก
อันนี้ผักหอมบ้านเฮาผักผักผักหอม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องล้างก่อนค่ะ
อันนี้ผักหอมบ้านเฮา
ใส่เบิ่งดูยายนี่ผักหอมนี่
ปลูกปีเดียวกินตลอด
อืม ยายจับจับขึ้นมาเด้อยาย
สามสี่ปีละ
ถ่ายรูป เออ นี่แหละ จับส่วนขึ้นมา เออ กำลังดกงาม โอ้ ผักอีตู่ก็มีเด้อค่ะพี่น้อง พี่น่ะ เราปลูกไว้ เก็บกินหลายเหลือแต่ตอค่ะตอนนี้
บ่เด็ดไปตากแดดไว้กินหน้าหนาว
ค่ะ ปลูกไว้ได้หลายกระถางอยู่ปีนี้ ลางปีมันหนาวหลายมันก็บ่ขึ้นเด้อค่ะ อันนี้ก็ผักหอมใส่ลาบเราพันธุ์อิหยังบุ จักเพิ่นฮ้องอิหยังบุ แต่ฮ้องแต่ผักหอมใส่ลาบหั้นล่ะ
กัด โอ้อันหอมขาวว่าซั่นเขาเจ้าหอมห้องหอมขาว
จ้า
บ่ได้อันนี้ก็ผักหอมท่วมขึ้น
ค่ะ
แกงเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เก็บไปลวกกินกับป่น
ถ่ายรูปไปนำค่ะ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไปนำ เทื่อโพสต์ลง Facebook ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อันนี้เก็บตากแดด ไว้กินยามหนาว ได้เหลือแต่ต่อ อันนี้ก็บักเขียบด้วยนี่ก็บักเขียบ
โนบักกะทกโล เอ้ย บ่แม่นหยังก็บักน้อยโหน่ง
เออน้อยโหนง
จ้า บักน้อยโหน่งค่ะ อันนี้ก็คือหลังบ้านของเรานั่นล่ะค่ะ ที่อยู่กันนะคะ
กินกิน
โอ้ยหม่ามี้ยังไม่กินค่ะหม่ามี้ยังไม่แปรงฟันเลยค่ะ
กิน
อ้าวเซดี้ก็กินอ่ะกินโชว์เลยค่ะ
You're sour.
It's sour. I thought you like sour.
I like. No, I like.
No?
You like it.
I like it, yes, but I have to brush my teeth first.
Yeah.
โอเคล่ะ you wanna eat? อ่ะเคล่ากินโชว์เลยค่ะ อ่ะเคล่ากินเลยค่ะ อย่าโยนนะคะ
กินที่หวานไหมหวานไหม
เออ try honey เอาไปโยนทิ้งทำไมล่ะคะ
หวานไหมกินสิ
เดี๋ยวมามิถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ ไปเคเซดี้ไปช่วยยายยืนดีๆ เดี๋ยวล้มค่ะ หลังบ้านกับของเล่นเด็กน้อยล่ะค่ะ เต็มไปเบิดล่ะค่ะ แฮ่งช่วงโควิดเข้านี่แฮ่งไปไสบ่ได้ก็ซื้อบ้านเด็กน้อยบ้านเด็กเล่นนะคะ แล้วก็อันเป็นสไลเดอร์เด็กน้อย สไลเดอร์เด็กน้อย แล้วก็เป็น bouncy house แบบบ้านแบบอัดลมเข้าไปกระโดดดึงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหรือว่าคลิปใดถ้ามีโอกาสก็สิเฮ็ดคลิปเด็กน้อยเล่นให้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ปีมาเบิ่ง
<laughs> ตอนนี้ก็
เบิ่งผักแพรวอีกกลุ่มหนึ่ง
อืมคอยเฮ็ดไปนั่นล่ะค่ะ เพราะว่าก็ยังใหม่อยู่ค่ะ ยังยังต้องเรียนรู้อีกเยอะเด้อค่ะ มีหยังก็ติชมเข้ามาได้นะคะ
แนะนำแด
แนะนำเข้ามาได้เด้อค่ะ เพราะว่า <laughs> ยายเลาอยู่ว่างๆเลาก็อยากให้เฮ็ดคลิปให้แหน่ เทื่อมีพี่น้องเข้ามาเบิ่ง เทื่อได้คุยได้หยังกัน เลาก็เหงาลางเทื่อ แต่ว่าก็เลาก็เที่ยวโทรหาพี่น้องอยู่เมืองไทยอยู่ล่ะค่ะ อันนี้ก็
นี่ก็สองกลุ่มบักใหญ่
ผักแพรวนี่ก็กำลังงามค่ะ ปลูกไว้หลายกระถางอยู่ค่ะ
เอาบักนาวบักนาวนาวเหลือง
อันนี้ต้นบักนาวหลังบ้านเราค่ะพี่น้อง มันก็เป็นซ้อนกันหลายหลายสุดหลายซ้อนอยู่ค่ะ
เป็นเรื่อยๆเป็นซ้ำซ้อนเป็นบ่ได้ขาดต้น
ค่ะ ค่ะ สุกหลายจนหล่นอยู่ใต้ต้นเลยค่ะ <laughs> กินบ่ทัน แต่กี้ก็เก็บไปให้ร้านอาหารน่ะค่ะ ไปเพิ่นใช้อยู่ร้านอาหาร ลางเทื่อก็เอาสาดมาปูนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ใต้ต้นบักนาวนี่ล่ะค่ะ
โอ้ยบ่ลงบักอะโวคาโดเลยมาดกเลยอะโวคาโดโลก
อะโวคาโดก็มีเด้อค่ะ หลังบ้านเราก็ได้ค่ะ มีอยู่สองต้น ก็พอได้กินอยู่ค่ะ ต้นใหญ่นี่หน่วยหน่วยก็บ่น้อยบ่ใหญ่หน่วยพอดี แต่ว่าเปลือกบาง
พี่ดกอะไรพี่ ปีนี้ดก
แต่ว่าไอ้ต้นน้อยเนี่ยค่ะ มันมีสองต้นค่ะ ต้นน้อยที่เขาทาบกิ่งมา อันนี้นี่โอ้ เบิ่งหมาก
ปีเออปีนี้เป็นดกอะไร
ป๊า ด ดกแรงเด้อค่ะ ปีนี้ ดกหลาย อันนี้ต้นใหญ่ค่ะ เป็นหน่วยของต้นใหญ่ค่ะ หน่วยมันสิส่ำนี่ล่ะค่ะ เอ่อ มันก็สิใหญ่อีกอยู่ แต่ว่ามันก็บ่ใหญ่หลาย อันนี้มันยังอ่อนอยู่ค่ะ มาเบิ่งต้นน้อยของเฮาเด้อค่ะ นี่ต้นน้อยนี่ บัดนี้เบิ่งเบิ่งหน่วยใหญ่มันเด้อค่ะ พู้นน่ะค่ะ หน่วยใหญ่แรงเด้อค่ะน่ะ แต่ว่ายายเลาเลาเก็บไปให้หลานเลากินหลายหลายหมากแล้วล่ะ อันนั้นมัน อันนี้มันชุดใหม่นี่ชุดสองนี่ชุดซ้อนกันขึ้นมานะคะ
ชุดสองชุดใหม่
นี่ล่ะค่ะ ต้นบักอะโวคาโดหลังบ้านนะคะ เด็กน้อยมันก็มาย่างเล่นอยู่นี่ล่ะค่ะ ผัก อันนี้ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักข้าวทอง อันนั้นผักคุณเลิศค่ะ ผักคุณเลิศ ผักนางเลิศค่ะ นางเลิศต้นนี้เป็นนางเลิศฝรั่งค่ะ เป็นงอกๆขาวๆบ่รู้ว่าเป็นหยังค่ะ แต่กระถางนั่นผัดเขียวงามเด้อค่ะ กระถางนี่สะผัดขาวๆงอกๆสงสัยนางเลิศฝรั่งค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ <laughs> ซื้อซื้อเบี้ยอั่นบักราสเบอร์รี่มาปลูก อันนี้ก็เบี้ยบักบลูเบอร์รี่ บักกล้วยเราก็มีเด้อค่ะย้ายเข้ามาปีแรกแรกก็พอได้กินหมากมันอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบัดนี้บ่ได้ค่อยรดน้ำบ่ค่อยได้ดูแลก็เลย
I get water from water.
เลยสิตายซ้ำบัดนี้ อันนี้เบี้ยผักกระถินน้อยค่ะ
Then
พี่น้องเบิ่งเด้อล่ะค่ะ
the water.
กินกินหมากกินในมันแล้วก็เอามาปลูกมาหว่านน่ะค่ะ กับเบี้ยบักกะทก เอ้ย เบี้ยบักน้อยโหน่งค่ะ ยายเลาก็อยู่บ้านกับลูกกับหลานเลาก็บ่มีหยังเฮ็ดเลาก็หาปลูกผักปลูกเหยื่อไว้กินน่ะล่ะค่ะ หลังบ้านค่ะ ไคอยู่พอให้มีเด็กน้อยได้แล่ มีที่พื้นที่ให้เด็กน้อยได้แล่นเล่นน่ะจ้ะ
I need was some water.
เคล่าเอาน้ำมาเล่นทำไมคะ เคล่ารดน้ำผักให้ยายเหรอคะ อันนี้ก็ลูกสาวคนสุดท้อง ได้สามขวบแล้วเขาก็สามขวบเมื่อวานนี่ เอ้ย เดือน เดือนวังหนึ่งนี่แหละค่ะ ชื่อเคล่าค่ะ อีกคนหนึ่งหันผู้เอื้อยหันสิห้าขวบเดือนหน้านี่แหละค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสิ ถ้าเกิด <laughs> บ่ยุ่งก็อาจสิถ่ายคลิปวิดีโอวันเกิดน้องเซดีให้เบิ่งนะคะ เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่ม เอ่อ มาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้ยายเลา แล้วก็ยังบ่เก่งน่ะค่ะ ก็คือเฮ็ดไปตามสภาพนั่นล่ะค่ะ <laughs> มีคนแนะนำมานำว่าเฮ็ดจั่งใดแด่ก็เลยลองมาเฮ็ดเบิ่ง อันนี้ต้นบักหุ่งเด้อค่ะเด้อ อันกับ เอ่อ ผัก
ขา
ผักขา โอ้ กำลังเป็นยอดอัว อุ้ย แต่ว่าหนามมันแข็งแข็งเด้อค่ะพี่น้องอยู่นี่นะ หนามมันแข็งแรงค่ะ
มันบ่อวกคือบ้านเฮา
หนามมันแข็งแล้วก็ แต่ว่ารสชาติก็คือกันอยู่ หอมมันคือกันอยู่ค่ะ หอม
แตกลงมานำ
<laughs> พู้นน่ะ อัน อันนี้ก็ยอดไอ้ผักตำนิลน่ะค่ะ
นี่ ขึ้นต้นไม้อันนี้
เลื่อย เลื่อยไว้ เอ่อ ต้นพีชต้นอิหยังนี่ล่ะค่ะ อันนี้ล่ะ คือเถาใหญ่มันน่ะค่ะ เถา เถาใหญ่ผักตำนิลน่ะค่ะ มันก็ค่อยขึ้นค่อยเลื้อย
ผู้ใดอยู่อเมริกาอยากผู้ใดอยู่อเมริกาสั่งซื้อเด้อผักตำนินผักโหม <laughs> ผักโหมผักตำนิน
ระวังเด้อยายเด้อ
ผู้นั้น
เรามาเก็บผัก
ผัก ผักซี่พุ่นผักซี่กาไปพุ่นความขึ้นเวออยู่
เออ ผักชีเลาค่ะ แล้วกล้าเบี้ยหว่านในไว้นี่ล่ะค่ะ กระถาง เอาลงดินบ่ได้ค่ะ หอย หอย หอยทาก
หอยหน่อยมาเลียกินเบิด
หอยทากมันมากินค่ะ อันนี้เบี้ย อั่น ผักกาดอันใด ผักกาดซองรึผักกาดหิน
ผักกาดซ้อมมันเป็นอิหยังมันบ่ขึ้น
อันนี้ก็นี่ล่ะค่ะ หนานผักเลาน่ะค่ะ ลางเทื่อเลาก็เอาในผักอิหยังเกาะ ผักชีบ่ ในผักหอมป้อมมาหว่าน
กาดหิน
อันนี้ อันนี้ตอไอ้ผักอิหยัง
ผักแป้น
ผักแป้น ตอผักแป้นเลาตัดรวบไปคั้นส้มใส่ผักบั่วค่ะ หว่างหนึ่งนี่ค่ะ อันนี้ก็ค่ะ เบี้ย เบี้ยผักขา ผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาเด้อค่ะ <laughs> เลาก็ชำไว้นั่นล่ะค่ะ
เบี้ยผักขาอ่า
เผื่อมัน เอ้อ เอาไปปลูกไปขยาย เอ้า Are you okay นี่
ลุกขึ้นลุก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 
เอาลุกขึ้นเลยค่ะซิดี้คนเก่งไม่เจ็บค่ะ
โอ้ไม่
Mine.
โอ้ย
ไม่
คำผะย้อยค่ะ คำผะย้อย ฉายาเพิ่นคำผะย้อยค่ะ
อ่ะลูก
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไห้ก็เจ็บ พู้นอันนั้นอันนั้นหญิงเหล็ก
เคล่าอย่าเล่นน้ำนะ
I wanna get the butterfly.
ค่ะ
หืม
อันนั้นหญิงเหล็กค่ะ หญิงเหล็ก เคล่า เอ้า นั่น <laughs>
Cannot get this.
ดอกทานตะวันของพ่อเพิ่นเอามาฝากไว้ เบี้ยบักพริก อุ้ย เอา อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวเจ็บค่ะลูก เอารดน้ำละ รดน้ำให้ยายละ อย่าเล่นน้ำค่ะ เคล่าขา เคล่าสวัสดีอีกครั้งสิคะ เอา เอาขวดวางไว้แล้วสวัสดีค่ะ สวยๆสิคะ หืม
สวัสดีจ้า
I went the weather.
สวัสดีจ้าเร็วๆจ้าสวยเร็วจ้าสวยเร็ว
เออ จะรดน้ำผักให้ยายใช่ไหม เอาไอ้นั่นไปหมุนใส่แล้วก็รดน้ำให้ยายใช่ไหมคะ เออ อันไหนโชว์สิคะทำยังไงคะ โอ้โห นั่นแหละค่ะ คือวิธีการรดน้ำผักให้ยายค่ะ
อืม
มันเป็นอันนั้นนะคะพลาสติกอ่าที่เขา
ใส่ลูกโป่ง
ใส่ลูกโป่งมานะคะ เปิดใส่น้ำแล้วมันเป็นเขาฮ้องอิหยัง water balloon นะคะ
อืม
แล้วบาดนี้เล่นเบิดแล้วบาดนี้ก็เอามาใส่ขวดน้ำรดน้ำผักให้ยายแล้วบัดนี้ พอแล้วค่ะลูก พอแล้ว เดี๋ยวมันเปียกค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนค่ะพี่น้อง เพราะว่า summer เนาะค่ะเนาะมันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดา แต่ว่าปีนี้อะบ่ร้อนมาโดนแล้ว เราก็มาร้อนอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ อากาศอยู่นี่ก็มันก็จะร้อนแห้งนะคะบ่บ่ร้อนอบอ้าวคืออยู่บ้านเรา บ้านเรามันสิร้อนอบอ้าว อยู่นี่มันสิร้อนแห้ง
ปีนี้มันอบอ้าวแล้ว
ก็อบอ้าวอยู่เพราะว่า
คล้ายๆบ้านเฮาแล้วปีนี้
เพราะว่าอากาศแต่ละปีมันก็
เออ ซุปีมันสิลม
เปลี่ยนแปลงไปน่ะค่ะ
ปีนี้บ่มีลมสิอบอ้าวคล้ายๆบ้านเฮาแล้ว
ข้างหลังหั้นเป็นต้นข่าเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ
คุณ
ต้นข่ากับสะระแหน่
อืมมันละสิยกความ
หนาน หนานสะระแหน่ค่ะ
ขึ้น
อันนี้ก็เก็บไปกินไปให้ร้านอาหารน่ะค่ะ หลายหลายเทื่อแล้วค่ะ มันเลยปลงบ่ทัน ต้นข่า เบี้ย เบี้ยบักแข้งค่ะ บักแข้งขม ต้นมันอยู่หน้าบ้านพู้นล่ะค่ะ อันที่ อั่น หั้นล่ะค่ะ บอกพี่น้องล่ะค่ะ ว่ามีบักแข้งขมไว้กินน่ะค่ะ อันนี้เบี้ยบักถั่วยายเลามาปลูกใหม่ อันนี้ก็บักมะระค่ะ มะระขี้นก แม่ ปลายยอดนั้นคือทรงสิตาย แม่ไปย้ายมันบ่
มันตกลงมา
เนี่ย
มันตกลงมา เออ มันย้อนลงมาแม่ เอามันขึ้นหม้องหนึ่งนี่
กำลังเป็นดอกค่ะ
นี่เป็นหน่วยน้อยแล้ว
เคยปลูกกิน เคยปลูกกินหลายชุดแล้วค่ะ มันลางเทื่อมันก็ตายไป ก็เลยหามาปลูกใหม่อะค่ะ พอได้กินค่ะ
ในเก่ามันล่ะเราเก็บไว้
ค่ะ อันนี้ก็พุ่มต้นอันนั้นล่ะค่ะ ใบยี่หร่าผัก
โอ้
ใบกะเพราควายอะค่ะ
โอ้โอ้รดน้ำให้ยายโน่นโน่นโน่นก็รดตรงนั้นน่ะ
จั่งใดก็ฝากฝัง
เอาฝากฝัง
ฝากแหน่เด้อค่ะ <laughs> บ่ฝังดอกค่ะฝากอย่างเดียวค่ะ
อย่าฝังอย่าฝัง
น้องใหม่ค่ะ น้องใหม่
อ่า
จะมาโชว์ชีวิตอีสานในต่างแดนให้พี่น้องเราได้เบิ่งน่ะค่ะ
ชีวิตบ้านๆคือกันแล้วอยู่ไสก็ได้
ค่ะ ยายเลาก็
หาอยู่หากิน
เลี้ยงแต่หลานอยู่บ้านหลาย
อยู่บ้าน
เลาก็อยากหาแนวเฮ็ด
คืออยู่บ้านเฮานั่นล่ะ
ผู้ใดสั่ง
เออ
ขนมสั่งแจ่วอันใดเลาก็เฮ็ดไปขาย
อืม แจ่วบอง
<laughs> จ้า
ข้าวโคบข้าวแต๋น
จั่งใดก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ถ้ามักหลายก็กด Subscribe ให้นำแหน่ <laughs> จ้าจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะก็คลิปชีวิตความเป็นอยู่ในต่างแดนค่ะในอเมริกาค่ะ
นี่ไปใส่น้ำกระแสบด้วยเนี่ยผักหอม
เราก็เก็บไปนั่นจ้ะเออเก็บไปโลดผัก
อืม
ทุกมื้อก็ส่วนหลายก็เก็บผักหลังบ้านไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เมื่อวานก็กินตำบักหุ่งบักหุ่งก็ต้นหลังบ้านนี่ล่ะค่ะเด็ดเอาจ้อๆอยู่ข้างล่างนี่ล่ะค่ะไปหน่วยหนึ่งเนี่ยค่ะคร้านต่อยหน่วยเทิงๆค่ะมันคร้านไปหาไม้สาวก็เลยเอาอยู่ข้างล่างนั่นล่ะค่ะค่ะบักหุ่งนี่ก็ปลูกมาหลายปีแล้วจ้ะอันนี้เบี้ยใหม่กำลังสิใหญ่คนไทยก็อยู่หลายค่ะพี่น้องคนอีสานบ้านเราแฮ่งหลายค่ะมาจากอุดรก็แฮ่งหลายจั่งว่าก็เฮ็ดงานร้านอาหารกันนั่นล่ะค่ะส่วนหลายอันนี้ก็โอเคอยู่ค่ะชีวิตแต่ละมื้อช่วงนี้ไปไสบ่ได้อยู่บ้านก็หาอยู่หากินอยู่แต่บ้านนี่ล่ะค่ะออกไปข้างนอกก็
รดผักให้ยายรดผักให้ยายหน่อย
ลำบากอยู่เพราะว่าไปซื้อของตลาดใดก็ต้องได้ไปยืนเข้าแถวต่อคิวน่ะค่ะ
โอ้เวลารดผักให้ยาย
เพราะว่า เขาก็มีระบบมาตรการป้องกันโควิดนะคะแต่พูดถึงนะคะอยู่เมืองไทยเราดีกว่าค่ะเพราะว่ามันควบคุมง่ายกว่ากันอยู่นี่มันคนหลายแล้วบางคนเขาก็บ่บ่ปิดหน้ากากน่ะค่ะแฮ่งฝรั่งเขาแฮ่งบ่บ่ปิดหน้ากากเลยค่ะค่ะจั่งใดก็
เอาเฮ็ดละ
ฝาก ฝากแหน่เด้อค่ะอันนี้แล้วเดี๋ยวให้เลาเฮ็ดแล้วเดี๋ยวให้เลากินสู่เบิ่งค่ะ <laughs> อันนี้ก็ให้เลาเฮ็ดให้ให้
เออบัดกินก็จังค่อยเบิ่งอีก
ให้หลานก่อน ค่ะ
Says nineteen ninety-nine.
โอเคค่ะตอน
It's free.
นี้ก็แล้วแล้วเด้อค่ะสุกี้
Says nineteen ninety-nine.
ยาย
Okay, let me see
ให้เคลากินโชว์ให้เบิ่งเลยค่ะเซดี้ค่ะกินสุกี้เซดี้สิคะ
if it's actually free.
เออ
I don't think there's anything free, son.
กินเลยค่ะ
But what if there is?
เออ ตอนนี้ก็
Because it's literally just said.
เป็นโชว์ของเค ล่าเลยนะคะ
Well, I, all I know is I'm not putting a credit card on there because
เป่าก่อนนะคะลูกมันร้อนมากเลยค่ะเอออู้ very hot honey โอ้
But what if I can get to it?
ยหิวหลายหิวหลาย
No.
อืมขาดไหมคะเออเก่งจังเลยอ่ะเซดี้ไปเอาเก้าอี้มานั่งกินโน่นของเซดี้เลยค่ะถ้วยเซดี้นั่นไงคะ
Uncle says free.
Yeah.
อะไร
Yes.
เออ
Fortnite, let's go.
Oh, thank you, Grandma.
เป่าก่อนนะคะเซดี้ค่ะ
แข็งโอเค
Hmm, I'll get it from
หืม
อืมโอเคนี่เก่งจังเลย
น้ำหน่อย
อร่อยไหมคะเซดี้เซดี้กินถ้วยของเซดี้สิคะ
Yeah.
No กินถ้วยของเซดี้สิคะ อย่าไปแย่งน้องสิคะ
Mm.
ยายมาเบิ่งให้เขาแล้วนี่
Ah,
อร่อยไหมเจล่ะโอ้เอาเปล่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 า
และอันกินไหมครับลูก
อันเอาไหมไม่เอาอร่อยนะ
อันนี้ก็แล้วแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
อืม
ทำไมล่ะคะลูก
เร็ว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 สุกี้สุกี้ผักหลังครัว <laughs> ผักหลังบ้านอร่อยไหมโอ้เคล่าชอบใช่ไหม
เคล่าหิวข้าว
อืมนัวบ่ของเคล่านัวบ่
ไหนของเคล่ามีอะไรมั่ง ถ้วยของเคล่ามีกุ้ง
มีกุ้งมี
ลูกชิ้นปลา
เอ อมีอะไร
ไอ
เนี่ยก็
crawfish
ออฟฟิศน้อย
กุ้งน้อยอันใดบุของฝรั่งเขาฮ้อง crawfish
อืม อร่อยอืมแซ่บมันสด
เออ กุ้งหาง กุ้งเอาออก อร่อยไหมคะเซดี้
อืมอร่อยใช่ไหม
Noodle soup.
อืม
Yeah, noodles. Mm.
อืมอืมแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อ
เฮ็ดแต่อาหารไทยล่ะค่ะให้กิน
เออ อืม
อาหารฝรั่งก็ไปซื้อแมคโดนัลด์เอาค่ะ
กินนึงที่แล้วมีหยังก็
บางเทื่อยายเลาก็เฮ็ดแมกกะโรนีชีสเฮ็ดพาสต้าต้มง่ายง่ายอยู่บ้านนั่นล่ะค่ะ ส่วนหลายก็เฮ็ดอาหารไทย อาหารอีสาน เอ้าเอ้าเอ้า เออเอาเอาเอาดึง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 
Seventy dollar game.
เออ โอ้โห โอเคไหมคะ
Slow down, honey.
<laughs> กัดให้ขาดก่อนค่ะลูก โอ้ เคล่า <laughs> โอ๊ะ อย่าหักแตกออกมาด้วยล่ะ
<laughs> เยอะบ่
<laughs> เออ เออ เคล่าหิวมากเลย
อืม อืม
เป่าก่อนมันร้อน เออ กัดให้ขาด เออ ทีนี้กัดแล้วทีเนี้ย ทีแรกเล่น เล่นดูด
อืมอืมแซ่บอืม
อืม
อืม
อะไร
อืมอืม
ไม่เขาจะดูดยายซีรีส์เขาจะดูดเส้น
เออ ลอง ลองดีดใส่ตาเด้อ
กระดาษก็มี
อืมอืมแซ่บ
Ship.
อืม
แซ่บเออ <laughs> แซ่บแซ่บมากลูก
Sit back the door.
ได้ไปเด้อจ้ะ
ไหนเคล่าพูดสิ
มาเด้อจ้ะ มาเด้อมากินน้ำเคลาเสดีเด้อจ้ะพูดสิ
แซ่บ
Oh yeah.
มาเด้อมากิน
Well, I wasn't here.
น้ำเสดีน้ำเคลาจ้ะ
You can now find the remaining Hell Priest by activating your Celestial Locator.
Yes, I'm getting a new thing. Bring that here. Boom. Yes.
The second Hell Priest is located in the northern region of Earth.
กินดีๆ
เออ เออเออ
I will calibrate the portal now.
อืมอืม
The hub has several areas locked off due to power constraints. Once power has been restored, you will be able to access the entire ship.
อู้ อู้บอกถ้วยแล้ว
อันนี้ก็พ่อเด็กน้อยซุมนี่ล่ะค่ะนั่งกินอยู่ข้างๆกันนี่ล่ะค่ะอัน <laughs> What you eating?
อืม
Noodle soup.
Central energy levels rising, re-establishing power to core and
อืม
Hmm?
supplementary systems.
ลืม
What is in there?
Everything.
A lot of vegetable, broccoli,
Center. Broccoli.
It's gonna have a
Pig guts.
ลืมบ่ได้เอาแบบว่า
broccoli too.
pickles yeah.
บ่ได้ไปเอาปลาหมึกมาใส่
เออขาดปลาหมึกก็บ่แซ่บแล้วสุกี้ยากิ
I have no ammo.
ลืมบ่เคยบอก
โอ๊ยโทษตีน
หรือเปล่า
<laughs> ตีนโพ
What is this?
ตีนตากล้องโพขอโทษหลายๆเด้อค่ะ
Ice bomb? Oh yes.
ค่ะนี่ล่ะค่ะ
Okay.
หลังจากที่ไปเก็บผักหลังบ้านมาค่ะก็มาเฮ็ดสุกี้ยากิสู่หลานกินค่ะเด็กน้อยมันมักกินเส้นกิน noodle ค่ะมื้อวานก็กินขนมจีนใส่น้ำปลา
Yummy.
Yummy เออกินให้หมดเลยค่ะโอ้
Oh yeah! Ice
ฮ้อนฮ้อน
ย
bomb.
Launcher has been completed.
ผู้ใหญ่หั้นบ่สนเลยเรื่องอาหารการกินเล่นเกมอย่างเดียว
The demon prison.
Just spicy,
You'll have to manually toggle the
Daddy.
อืม
launcher to fire either ice bomb or frag grenades.
อือหือ spicy daddy
This will go down.
แซ่บแซ่บแซ่บ
Step, step, step.
อืมอืม
อืม ทั้งเผ็ดทั้งแสบแสบไปถึงทรวงตั่ว
คนฟางคนฮ้อน
อืม
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ค่ะจั่งใดก็ฝากเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
All right, Ryan. See if Grandma wants to watch your T V now, okay?
คลิปนี้เราก็อาจสิปิดคลิปเท่านี้ล่ะค่ะมื้อนี้ค่ะเด็กน้อยเริ่มร้อนแล้วค่ะอาเซดี้เคล่าขา say bye bye ค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าก่อน
เจอกันคลิปหน้านะคะ
อาจ้าสวยก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ทำดี
จ้าสวยสวยจ้าสวย
Careful, honey.
ๆ
สวย
เดี๋ยวตกแล้วนั่นน่ะเดี๋ยวตกนั่นน่ะ
อืมจ้าสวยสวย อ่ะกินกุ้งกินกุ้งก่อน
อ่ะกินโชว์กินโชว์สุดท้ายแล้วกินโชว์
อ่ะ กินกุ้งตัวใหญ่ๆเร็วโอ
เออโอ้โห เซ้ดี้โอ
เอาอ้ำ
้
อืม
ไม่เอา
อืมไม่เอา
ไม่เอาลูก
เอายาย
อืม
ซั้นมื้อนี้ก็เท่านี้ล่ะขอลาไปก่อน
อืมแค่นี้ละเออ
One more round.
เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังก็สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งใหม่
คลิปหน้าเออ อืม มื้อใดเออ ว่างๆบ่ยุ่งหลาย
จ้า
<laughs> ยากนำหลาน ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาเบิ่งทุกผู้ทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืม หลานน้อยกับยายเด้อ
อย่าลืมยายกับหลานน้อยเด้อค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ